โรงเรียนบ้านดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านดงน้อยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองหนึ่งเก้า หมู่สี่ ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่ สามงาน จัดตั้งและทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอัญชลีเศรษฐบุภา ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ประสานงาน นจพโรงเรียนบ้านดงน้อย นจพโรงเรียนบ้านดงน้อย มีผู้พิการเข้าร่วมงานจำนวนหนึ่งราย คือ นายบุญศรี พลไทยสงฆ์ ร่วมงานในตำแหน่งนายช่างซ่อมบำรุง ผู้พิการได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานในด้านการซ่อมสร้าง ซ่อมบำรุง ปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ ความสะอาด และความปลอดภัย สำหรับแนวทางในการพัฒนาผู้พิการ ได้แก่ ส่งเสริมให้ได้เรียนรู้ทักษะพัฒนาการทำงานที่ดีขึ้น และพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเสริม ในการหารายได้เพิ่มเติมต่อไป นจพโรงเรียนบ้านดงน้อย หลังจากได้รับผู้พิการเข้าร่วมงานแล้ว หน่วยงานมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการทำงานร่วมกัน และผลลัพธ์ที่ดีจากการทำงานของผู้พิการ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญศรีพลไทยสงฆ์ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีความพิการด้านการเคลื่อนไหว ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงน้อย อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ได้รับการจ้างงานจากบริษัทลินเด้ประเทศไทยจำกัดมหาชน ปีนี้เป็นปีที่สอง หน้าที่รับผิดชอบ รับผิดชอบดูแลรักษาความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน รวมไปถึงซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหาย และอาคารเรียนที่ต้องได้รับการซ่อมแซม ก่อนได้รับการจ้างงาน ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป มีงานบ้าง ตกงานบ้าง มีความลำบากอยู่พอสมควร หลังจากได้รับการจ้างงานแล้ว ก็มีงานที่มั่นคง สภาพชีวิตก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก การอยู่ร่วมกับชุมชน มีการร่วมงานกับชุมชน ช่วยงานบุญงานประเพณีต่างๆ ร่วมกิจกรรมของชุมชน อยู่เป็นประจำ การออม มีการแบ่งเงินบางส่วน เก็บออมเพื่อความมั่นคงในอนาคต ด้านสุขภาพ มีการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ได้เข้าร่วม การแข่งขันกีฬาที่ชุมชนจัดขึ้น อยู่เป็นประจำ ก็รู้สึกว่าร่างกายมีความแข็งแรง พร้อมที่จะทำงานอย่างมีความสุข คุณค่าที่ได้จากการทำงาน ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น ครอบครัวมั่นคงขึ้น ได้ลดภาระของครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัทลินเด้ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ให้โอกาสในการได้ทำงานมาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ ทางนจพโรงเรียนบ้านดงน้อย และผู้พิการ ต้องขอขอบคุณ บริษัท ลินเด้ประเทศไทยจำกัด ที่ให้โอกาสสำหรับการได้ร่วมงานของนจพ และผู้พิการมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ